สวัสดีครับกับ 3 นาทีผีหงส์ รับฟังข่าวแมนยูลิเวอร์พูลครบจบที่นี่ภายใน 3 นาทีไปรับชมกันเลย 13 เมษายน 2566 กันโซเมอร์คาโตสื่อดังของอิตาลี รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ชิพอังกฤษ ปิ๊งไอเดียหวังส่งวิกตอร์ ลินเดเลิฟเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสวีเดน แลกตัวกับเดนิส ซากาเรียของยูเวนตุสในซัมเมอร์นี้ โดยตอนนี้ซากาเรียนั้นยังเหลือสัญญายืมตัวกับเชลซี จนจบฤดูกาล คาดว่าสิงห์บลูจะไม่ใช้ออปชั่น 33 ล้านยูโรเพื่อซื้อขาด ทำให้ปีศาจแดงหวังใช้โอกาสดังกล่าวในการคว้ากองกลางตัวรับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์รายนี้ ด้วยการส่ง แนวรับทีมชาติสวีเดนไปแลกตัวกับยูเวนตุส ซึ่งในตัวรายงานก็ระบุอีกว่ายูเว่นั้นสนใจไอเดียดังกล่าว แต่พวกเขานั้นต้องการให้จ่ายเงินบวกให้กับพวกเขาเพิ่มด้วย ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าดีลสลับขั้วนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ